สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง ในเวลาปล่อยน้องสองท่องออกมาเลาะ กินหญ้าครับ แดดออก บรรยากาศดี พูด ทางพุ่นก็ตัดเข่าอยู่พี่น้องพุ่นปืดปาดปืดปาดอยู่พุ่น พอแต่ฝนบ่ตกเขาก็เร่งกันตัดครับพี่น้อง ที่เขาล่อล่อนี่ก็คือว่าล่อว่าฝนสิตกใส่บ่ ถ้าฝนตกใส่เขาก็สิฆ่าหญ้านะครับ ถ้ามีน้ำเขาจั่งสิฆ่า ถ้าบ่มีน้ำฆ่าหญ้ามันก็สิ ข้าวมันสิโซครับ ข้าวมันสิโซหญ้ามันก็บ่ค่อยตาย แต่ถ้ามีมีมีน้ำแล้วฆ่าข้าวมันก็บ่โซ หญ้าก็ตายดี ยุบลงก็เป็นปุ๋ย แต่ถ้าบ่มีน้ำแล้วเราฆ่าหญ้ามันก็ขึ้นมาคือเก่าครับ แล้วบัดนี้ พอฝนบ่ตก เขาก็มาตัด เนื่องจากว่าหญ้ามันหลาย ก็ต้องตัดครับพี่น้อง ต้องตัดไว้ หน้าหน้าอยู่บ้านก็ว่าสิไปตัดหรือบ่ตัดก็อันนั้นก็แล้วแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใด หน้านี่ปู่เพิ่นก็บ่ตัดครับเพิ่นตัดแต่ใบมันออกซื่อๆใบมันยาว มันสูง ถ้าปล่อยไปปล่อยไปมันสูงขึ้นสูงขึ้นบัดนี้มันสิล้มในบาดนี้ ก็ต้องควบคุมความสูงมันไว้ครับ บ่ให้มันสูงแรงอะนะ อ่า ขึ้นไปเลย ทองทานขี้ดื้อจริงๆนะครับทองทานเนี่ย ขึ้นเลยอืม ฝากเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะสำหรับการ โหวต คมชัดลึกอวอร์ดนะครับพี่น้องเป็นรางวัลประจำปี สาย นางเอกหมอลำ สายหมอลำนักร้องหมอลำ กะ ตอนนี้คะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งก็ขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งเนาะครับเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ร่วม ส่งแรงใจแรงเชียร์ครับซอยสนับสนุนกดไลค์กดหัวใจ กด โหวต มีการโหวตหลายช่องทางครับพี่น้อง ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ ผ่าน เอส เอ็ม เอส รวมเป็นแรงเชียร์แรงใจครับ หนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะครับเนาะ ทุกมื้อนี้น้องรับงานบางมื้อคือสองงานครับพี่น้อง ยามกลางเว็นอาจสิไปบันทึกรายการ หรือว่าไปรับเชิญ ยามกลางคืนก็ขึ้นคอนเสิร์ตเนาะครับเนาะ ก็เป็นการทำงานที่ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ แล้วก็เพื่อครอบครัวสิได้อยู่สุขสบายเนาะน้องสู้ทุกอย่างครับ น้องเฮ็ดตัวใดได้สามารถทำตัวใดได้น้องก็ทำพ่อโจ้ป้อนงานหยังให้น้องเฮ็ดได้หมดครับบ่มีการบ่นว่าเหนื่อย น้องไปอัดรายการน้องยังคิดเสมอว่าน้องสิต้องมาให้ทัน check sound ในแต่ละมื้อพ่อโจ้ไกลบ่จากนี้ไปไกลบ่เราสิไปทัน check sound บ่คือช่วง check sound นี่คือช่วงที่น้องได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อะครับ ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มารอตั้งแต่เว็นๆน่ะนะเพื่อที่สิมาถ่ายรูปเพื่อที่สิมาไอ้ใกล้ชิดกับน้องในช่วงนั้น เพราะว่าช่วงขึ้นคอนเสิร์ตหลายอย่างมันก็แตกต่างออกไปเนาะครับเนาะสถานการณ์มันแตกต่างออกไปการพบปะกับแฟนคลับ เอฟ ซี มันก็ต่างออกไปครับ ให้กำลังใจกันครับบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบอสโจเนาะครับเนาะกับเรื่องราวต่างๆที่ถาโถมเข้ามาตั้งแต่ปิดวงมานี่ครับ บอสเพิ่นก็สู้ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องใจเนาะครับเนาะมีหลายอย่างที่เฮ็ดให้คนเฮาท้อมีหลายอย่างที่เฮ็ดให้คนเฮาคิด อยู่ที่ว่าเฮาสิสู้เฮาสิถอยหรือบ่เฮาสิสู้ส่ำใดเฮาสิไหวบ่ไหวก็ขึ้นอยู่กับแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะครับเนาะส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับบอสโจผู้บริหารสมองเพชรครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องการทำงานการสู่งานในแต่ละมื้อแต่ละเว็นทีมงานหลังบ้านก็สิคอยดูแลสนับสนุน คอยดูแลทรัพย์สิน สนับสนุนทุกอย่างให้กับน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าครอบครัวของน้องได้สบายใจในการทำงานเนาะครับเนาะบ่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังบ่ต้องเป็นห่วงพวกน้องๆทางบ้านบ่ต้องเป็นห่วงว่าเออบ้านสิเป็นจั่งใดครอบครัวทางนี้สิเป็นจั่งใดก็คือมีคนคอยดูแลสนับสนุนอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ก็มีหลายความคิดเห็นเนาะครับเนาะเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง หลายความคิดเห็นว่าน้องบ่น่าเข้าผับ น้องแต่งตัวใส่กระโปรงสั้น ก็หลายความคิดเห็นหลายคำแนะนำมาก็มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับพี่น้อง ว่าการทำงานของเราเนี่ย เราทำงานในรูปแบบใด เราทำงานกับผู้ใด แล้วการทำงานของเราเนี่ย มีครอบครัวคอยดูแลดีขนาดใด สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บางคนก็เป็นห่วงเรื่องการแต่งกาย บางคนก็เป็นห่วงเรื่องสถานที่ทำงาน ก็อยากสิบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในสายตาของผู้ปกครองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือผู้ปกครองเป็นคนจัดสรรให้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพ่อโจ้ แม่หน่อย พ่อเอก ได้ควบคุมดูแล ได้บริหารจัดการแล้ว แต่สำหรับผู้ใดที่สิมองว่าบ่เหมาะสม อันนี้เราก็บ่สามารถที่สิไปควบคุมหรือว่าไปให้เขาคิดใหม่ได้หรอกครับ มันเป็นความคิดของแต่ละคนเนาะ คำแนะนำของแต่ละคนแนะนำเข้ามาก็รับฟังกันได้ครับพี่น้อง แต่การพัฒนาไปข้างหน้ามันก็ยังมีไปเรื่อยๆครับ ความคิดของแต่ละคนบางเทื่อขัดแย้งกันเองก็มีครับ น้องเป็นสาวแล้ว อย่าให้น้องเล่นคือเด็กน้อย น้องเป็นสาวแล้ว อย่าให้น้องเล่นคือเด็กน้อย กับน้องแต่งโตกระโปรงสั้นเกินไป น้องยังเด็กอยู่ นี่คือความคิดที่มันขัดแย้งกันได้พี่น้อง ถ้าน้องเป็นสาวแล้ว ใส่กระโปรงสั้นเกินไป น้องเป็นเด็กน้อยอยู่ นี่คือมันขัดแย้งเลยกับการการกระทำว่า อย่าให้น้องเล่นคือเด็กน้อยหลาย น้องเป็นสาวแล้ว เนี่ยสองสองความคิดนี่ขัดแย้งกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮากะไอ้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ วันเวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เรื่องราวต่างๆมากมาย วันเวลาเป็นตัวจัดสรร คิดดีทำดีสิ่งดีๆสิตามมาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ